ผ่านไปประมาณสัก ยี่สิบนาทีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาลองเปิดเบิ้งกันครับว่ามันเหลืองมันเป็นยังไงนะ รุ่นรุ่นครับ โอ้กินหอมกินหอม
โอ้ยไปจุดมาแล้วแล้ว
เออ ฮะ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน่อยเดี๋ยว
หับหับอบ
อ่า
อย่างนี้
เดี๋ยว <laughs> โอ้ คุณผู้ชม เบิ้งเบิ้งเบิ้งครับโอ้โห เนี่ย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 หอมหอมเลย โอ้ยหนึ่งข้าวเหนียวไส้จากบาทนี่มาเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอบตัวจักหน่อยครับผม อบตัวจักหน่อย
หมู
เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมทานจักหน่อยครับถ้าทานมันอ่อนเดี๋ยวเบิ้งกัน
ย่างหมูนี่
ไฟมันอ่อนไปเลย
อ่ะ
ตั้งอยู่ที่ออกตั้งอีก
พี่นะ นึ่งไอหุงข้าวตอนเช้าโคตรไปทำงานพอตื่นมาปุ๊บบดหม้อข้าวโคตรออกใส่ถุง ถุงใหม่อีกแล้ว
บอกพี่หน้านะเก็บข้าวให้ดีมันไม่เก็บข้าวมันลงไปในห้องอ่ะ ข้าวสารอ่ะ มีวิธีเดียว
เติมทานลงไปอีกหน่อยครับ
เดี๋ยวจะมา
เก็บไว้ในห้องเขาก็มาเคาะเอาอยู่ดีแหละเปิ้ล
บอกไปตอกให้กลัวพี่น้าอยู่แล้ว กลัวพี่น้าตายอยู่เลยแอนเอางี้แหละเก็บข้าวสารเข้าห้อง
พี่หน้าคดไปทำงานสองถ้วยมั้ย ข้าว
ข้าวหุงไม่ไหม้เลยเหรอ
ข้าวหุงเมื่อเช้า พี่นาคด
ใครหุงอ่ะพี่น้าหุง
พ่อหรือพี่นาไม่รู้เขาก็คดไป
ใช้ได้ใช้ได้ครับคุณผู้ชมขอทาอยู่ได้เนี่ย
งาน
เออ เดี๋ยวรออีกสักพักครับรออีกสักพัก กินเริ่มเตะจมูกมาแล้วครับ ให้มันอบขโมงอยู่ไหนเลยครับ หมูสามชั้นอบ โอ่งมังกรครับผมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมาล่อลุงกันสักพักนะครับเลย เหลืองๆแสบๆซ้ำใดนะครับ รอลุ้นกันครับผม อ่าครับพี่น้อง ลองเปิดเบิ้ง ไปใกล้ๆเลย ลุ้นกันเลยครับ ลุ้นกันเลยว่ามันจะเหลืองหอมขนาดไหนมาเปิดโซ่ด้วยครับ พามมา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 พาม โว้
ไอ้จ้าอันเนี้ยไปโรงเรียนยามาใส่เล่น
โว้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 มาปังดู เป็นไง
ว้าว
โอ้โห
น่ากินน่ากิน
คุณผู้ชม โอ้โหเดี๋ยวลองเอาไปหั่นลองดูสัก สัก
โอ้
ชิ้นนะ
ใหญ่มากเลย
เออ หลานบอกน่ากินมากเลย เนี่ย อือหือคุณผู้ชม
ตัวใหญ่ๆ มันไม่เห็นไฟ
โอ้โห น่ากินน่ากินน่ากินน่าเจ๊ยน่าเจ๊ย โอ้โห หั่นเลย อื้อหือ เดี๋ยวให้คุณตาชิมหน่อยดิ ตาชิมหน่อย โอ้โหร้อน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 
เรื่อง
กินด้วย
อืมอืมอืมเดี๋ยวชิมกันเลย
ปังลองชิมด้วยดีกว่า
อืมเอาปลาชิมเลยชิมดิ เดี๋ยวปลาชิมอ่ะชิมเลยว่า
นี่ฮะ ร้อนหน่อย
ร้อนเลยเปล่าดิเปล่าร้อน เพิ่งขึ้นแต่ก็สุกแล้วล่ะ ได้ละ
กิน
อือหือ โอ้โหไม่ต้องกลมขนาดนั้นก็ได้ <laughs> โอ้โห ผู้ชม
เยี่ยมค่ะ
อืม
แบบ
เดี๋ยวจะลองชิมไปเพิ่งครับผม อืม ได้การได้การได้การ
กินด้วย
อืมนะ หลานนั้นกินด้วยหลานน้อยกินด้วยครับผม พี่พี่เนี่ยก็เอาหมูอบโอ่งมาฝากพี่น้องครับ อบโอ่งมังกรอะไรหมูสามชั้นนะครับเด้ออืมใช้ได้อยู่มัก อย่าลืมกดติดตามมาเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับผมสำหรับอีพีนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ